สวัสดีครับท่านสมาชิกร้าน เอ พี เก้าเก้า Shop วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับนะครับ อ่าเป็นกล้องของแบรนด์ Discovery นะครับ อ่าจะมารีวิวด้วยกันทั้งหมดสองรุ่นนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น VTR นะครับ สามจุดสองคูณสี่สิบสอง เอ โอ เอ นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว VTR สามเก้าสี่สิบ เอ ซี นะฮะ ตัว สามสิบสอง สี่ อ่า สิบสอง นะฮะนะครับปรับหลาด้านหน้านะครับนะฮะปรับหลาหน้านะฮะตัวนี้แล้วก็ท่อยี่สิบห้ามิล อ่า ตัวนี้เป็นตัวปรับนอกนะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ อ่าซ้ายขวาปรับสูงต่ำปรับ set zero ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช่องล้างถ่านนะครับตัวนี้เป็นตัวปรับไฟนะครับนะฮะ ไฟจะมีสองสีนะฮะสีเขียวสีแดงนะฮะปรับความเข้มในระดับ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่ สามถึงสิบสอง เท่านะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับเลนตานะครับสำหรับสมาชิกบางท่านเนี่ย ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นสายตายาวนะฮะแต่ว่าถ้าสายตาปกติไม่ต้องปรับนะครับ นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นช่องสำหรับเก็บ ลูกเบอร์สองนะครับนะครับมีหกช่องนะฮะนะครับ ปรับ สูงต่ำนะฮะ ปรับนอกนะฮะตัวนี้ ตัวที่สองก็จะเป็นตัว สามเก้าสี่สิบ ตัวนี้หน้าเลนเนี่ยสี่สิบมิลท่อยี่สิบห้าเป็นตัวปรับในนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับอัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่เก้าไอสามถึงเก้าเท่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับเลนตานะครับ ช่องนี้สำหรับเก็บลูกเบอร์สองนะครับมีหกช่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปรับในนะฮะ สูงต่ำซ้ายขวานะครับเนี่ย ปรับง่ายครับตัวนี้ปรับง่ายนะครับ เดี๋ยวดูเส้นเลนเขานะครับ เนี่ยก็จะมีไฟสองสีไหมฮะ ไฟก็จะมีสีแดงนะครับ เขียวแดงนะครับเส้นที่เลงเขา ตัวที่สองก็จะเป็นตัวสามเก้าสี่สิบนะครับ ของแถมก็นะฮะก็จะมี ตัวแรกนี้นะฮะก็จะมีนะครับตัวที่สองนะฮะตามสามเก้าสี่สิบนะครับก็จะมี ฝานะครับหนึ่งคู่นะครับแล้วก็ คู่มือการใช้งานนะพร้อมรับประกันนะครับผ้านะครับ แล้วก็ขาแข็งแรงนะฮะนะครับหนึ่งคู่แล้วก็ ระดับน้ำตั้งกล้องหนึ่งตัวนะครับ นะฮะ ตัวที่สองตัวแรกก็จะเป็นตัวสาม สามสิบสองนะฮะคูณสี่สิบสองนะครับ ก็จะมีฝานะครับนะฮะ นะครับหนึ่งคู่นะฮะคู่มือพร้อมรับประกันสินค้านะครับ ตัวสามสิบสอง สี่สิบสองเนี่ยก็จะมีท่อบังแสงด้วยนะครับหนึ่งตัวนะฮะ นะครับ แล้วก็ฐานเนี่ย นะฮะ สามก้อนนะฮะ Panasonic นะครับ แต่ว่าใช้ก้อนเดียวนะครับ ระดับน้ำทั้งคู่นี้เราแถมระดับน้ำนะครับ นะครับแล้วก็ มีน้ำมันนะฮะน้ำมันชโลมปืนนะครับ ตัวนี้ก็ประโยชน์เขาก็ ป้องกันสนิมนะฮะช่วยในการหล่อลื่นของอุปกรณ์นะครับ หนึ่งขวดนะฮะแถมไปนะครับถ้าไปซื้อเนี่ยขวดนี่สองร้อยนะครับแต่ว่าซื้อชุดเนี่ยเขาแถมไปหนึ่งขวดนะครับนะครับ คู่นี้นะตัวไหนก็ได้นะแถมไปหนึ่งขวดนะครับ น้ำมันชโลมปืนนะฮะแล้วก็ระดับน้ำนะครับ ขาแข็งแรงนะฮะทั้งคู่นะฮะ สินค้ามีรับประกันหลังการขายนะครับนะครับ สินค้านะฮะก่อนจัดส่งนะฮะก่อนแพ็คเนี่ยทางร้านได้ตรวจสอบสภาพนั่นนะครับ นะสภาพต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านไม่จัดส่งนะครับ ตัวนี้ไอตัวสามสิบสองนะฮะ คูณสี่สิบสองนะครับขนาดเขานะครับก็จะมี ขนาดเขาก็จะ ความยาวเขาก็สาม สามร้อยสิบ ห้ามิลลิเมตรนะครับนะครับ น้ำหนักก็ห้าร้อยยี่สิบกรัมนะครับตัวสามสิบสองนะครับ สามเก้าสี่สิบก็ ความยาวเขาก็สามร้อยห้ามิลลิเมตรน้ำหนักก็ สามร้อย ห้าสิบกรัมนะครับน้ำหนักเขานะครับ สำหรับราคานะครับ ตัวสามสิบสองนะฮะ สี่สิบสองนะครับนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ตัวที่สองก็สามเก้าสี่สิบนะครับ ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพัน สามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับราคานะครับพร้อมกับรายละเอียดของตัวสินค้านะครับก็สามารถเข้าไปรับชมนะฮะ ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับ กดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะฮะทางร้านเราก็จะมีคลิปใหม่ๆเนี่ย มาลงรับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ